ห้าสัญญาณจากสวรรค์ เทวดาให้โชค คนฝ่ามือกากบาทกลางฝ่ามือ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีบุญ และเป็นผู้ที่มีบารมีสูง วาสนาดีได้เป็นเทพเทวดาลงมาเกิด ซึ่งมีหลายคนที่ลงมาเกิดแล้ว ชีวิตไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เกิดมาชีวิตยากจนข้นแค้น ทำอะไรก็ไม่ขึ้นไม่เกินสักที มีอุปสรรคปัญหา แม้จะเป็นแบบนี้ แต่ครูบาอาจารย์ พระเกจิ ท่านก็ยังได้บอกเพิ่มเติมว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีบุญมาก เป็นผู้ที่มีบารมีลงมาจุติ เพื่อสร้างสมบารมี และสร้างคุณงามความดีในโลกใบนี้ เครื่องหมายที่ว่านั้นก็คือเครื่องหมายกากบาทกลางฝ่ามือ เครื่องหมายนี้จะปรากฏบนฝ่ามือ ไม่ว่าจะเป็นข้างใดข้างหนึ่ง หรือสองข้างก็ตาม แต่สิ่งสำคัญในการที่จะนำมาพิจารณาเรื่องของความถูกต้องก็คือ ความหมายของเครื่องหมายกากบาทกลางฝ่ามือนี้ จะต้องปรากฏอยู่ระหว่างเส้นใจและเส้นสมอง และเส้นเหล่านี้จะต้องไม่ขาดตอน ไม่มีเส้นอื่นมาทับตรงบริเวณกลางฝ่ามือ เพราะถ้ามีเครื่องหมายกากบาทตรงบริเวณอื่น ความหมายก็จะแตกต่างกันออกไป และสิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง เส้นที่ปรากฏนี้ ยิ่งคมชัดและลึกเท่าไหร่ก็จะส่งผลต่อความหมายในการพยากรณ์มากขึ้นเท่านั้น เพราะคุณคือผู้พิเศษจึงแสดงความพิเศษของคุณออกมาเป็นลักษณะดังนี้ หนึ่ง มีความเป็นผู้นำ มีเหตุมีผล ชอบที่จะให้ความรู้ สอง ชอบศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเสมอ เพื่อจะนำมาพัฒนาศักยภาพของตัวเอง สาม มีสัมผัสที่หก หรือซิกเซนส์ ลางสังหรณ์ที่แม่นยำชัดเจน และสามารถที่จะคาดคะเนอนาคต และกำหนดชะตาอนาคตของตัวเองได้อย่างแม่นยำ สี่ เป็นผู้ที่มีพลังงานบวกเยอะ เป็นคนช่างสังเกต ละเอียดละออ และมีความรอบคอบ มีระบบความจำที่ดีเลิศ มีปฏิภาณไหวพริบเป็น เลยแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเทพเทวดาลงมาเกิด เป็นคนที่มีบุญญาธิการก็ตาม แต่กรรมในอดีต กรรมไม่ดีแต่ชาติปางก่อน ก็ยังติดตามมา เพื่อให้ท่านได้รับผล และได้ใช้กรรมใช้เวรนั้นให้หมด และคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นมักจะมีผลกรรม หรือปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่านในชาตินี้ก็คือ หนึ่ง มักจะทำบุญกับคนไม่ขึ้น ทำดีกับคนไม่ขึ้น ทำดีกับไม่ได้ดี ทำดีกับคนอื่นสักเท่าไหร่ เขาก็ไม่เห็นหัว สอง ท่านมักจะมีปัญหาด้านการเงิน การทองขาดมืออยู่ตลอด ถึงแม้จะทำงานหนัก หรือหางานมาได้เยอะสักเท่าไหร่ก็ตาม สาม ท่านมักเป็นคนใจร้อน โมโหง่าย มักจะไม่มีเหตุผลในบางครั้ง เมื่อมีปัญหา มีอุปสรรคเข้ามา ก็กระทบจิตใจได้ ทำให้จิตใจต้องร้อนวูบวาบ ความโมโหเกิด และขาดสติในการใช้ชีวิต การตัดสินใจ หรือการแก้ปัญหาต่างๆ ซึ่งบางครั้งก็จะทำให้ปัญหาเล็กกลายเป็นปัญหา และกลายเป็นเรื่องใหญ่โตในที่สุดด้วย ห้า สัญญาณต่อไปนี้คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าชีวิตของท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลง วงเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งลี้ลับจะให้พร ท่านกำลังจะกลายเป็นคนร่ำรวย มีเงินมีทอง มีโชคลาภวาสนาดี จากที่ทุกข์ตน จากที่ชีวิตติดติดขัดขัด ชีวิตของท่านก็จะกลับกลายเป็นคนร่ำรวย ไม่ว่าตอนนี้ท่านจะทุกข์จะจน แต่ทว่าถ้าท่านมีห้าสัญญาณต่อไปนี้ รับรองเลยว่าชีวิตของท่านนั้นกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง กำลังจะร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภ เพราะสัญญาณต่อไปนี้คือความลับจากสวรรค์ หรือสัญญาณที่บอกว่า บุญเก่าบารมีเดิมของท่านกำลังจะส่งผล อานิสงส์บารมีที่ท่านเคยสร้างสมมาตั้งแต่อดีตชาตินั้นกำลังจะปรากฏขึ้น ท่านจะได้รับเอาโชคเอาชัย รับเอาสิ่งดีๆ รับเอาพรจากสวรรค์ ได้อยู่ในคลื่นแห่งเงิน คลื่นแห่งทอง ห้าสัญญาณที่ว่าดังต่อไปนี้นั่นก็คือ สัญญาณข้อที่หนึ่ง ถ้าท่านฝันเห็นหรือนิมิตเห็นมังกรทอง หรืองูใหญ่เลื้อยเข้ามาในบ้านของท่าน ท่านนิมิตเห็นหรือฝันเห็นงูนั้น ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านด้วย เพราะว่าโชคลาภเงินทอง อานิสงส์ผลบุญเก่าที่ท่านเคยสร้างสมมาแต่อดีตชาตินั้น กำลังจะปรากฏเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน งูใหญ่นั้นหรือมังกรทอง เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี เป็นสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย ถ้าท่านได้นิมิตเห็น หรือฝันเห็นมังกรทอง หรืองูใหญ่นั้นก็หมายความว่าเทพเทวดากำลังจะอวยพรกำลังจะส่งผลบุญและเงินทองให้หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของท่าน สัญญาณข้อที่สอง ถ้าท่านฝันเห็นองค์เทพ หรือฝันเห็นผี หรือวิญญาณทั้งหลาย สิ่งลี้ลับ และท่านได้พูดคุยกับพวกเขา ไม่ว่าท่านนิมิตเห็นหรือฝันว่า หรือฝันเห็นสิ่งเหล่านี้ ตอนที่ท่านตื่นมา ขอให้ท่านยกมือสาธุ รับเอาพร รับเอาโชค รับเอาชัย และสิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านด้วย และชีวิตของท่านก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เงินทองโชคลาภและสิ่งดีๆทั้งหลาย ก็จะค่อยๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของท่าน สัญญาณข้อที่สาม จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านสามคน เพราะว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีบุญได้เป็นเทพเทวดาลงมาเกิด เมื่อบุญเก่าของท่าน บารมีเดิมของท่าน จะส่งผล องค์เทพเทวดาจะทำให้คลื่นชีวิตของท่านนั้น อยู่ในคลื่นเดียวกันกับอานิสงส์แห่งความร่ำรวย โดยการส่งคนดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านก่อน และเมื่อระยะเวลาผ่านไป ชีวิตของท่านก็จะค่อยๆดีขึ้น เงินทองโชคลาภจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของท่าน ไม่ว่าท่านจะทุกข์จะจนสักเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้าสัญญาณนี้เกิดขึ้น ชีวิตของท่านนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ท่านจะกลายเป็นคนร่ำรวย มีเงินมีทอง มีโชคมีลาภ และจะประสบผลสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน ด้านการเงิน และด้านครอบครัว ความรัก สัญญาณข้อที่สี่ ท่านจะเก็บเงินอยู่ ไม่ว่ารายได้ของท่านจะน้อย แต่ถ้าท่านเก็บตังค์ก็จะอยู่ในมือของท่าน นี่ก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่พ่อแม่ครูอาจารย์ได้นิมิตเห็นว่าชีวิตของท่านนั้นกำลังจะถึงเกณฑ์แล้ว ที่บุญเก่าบารมีเดิมของท่านส่งผล เพราะว่าถ้าท่านเก็บเงินอยู่ เก็บตังค์อยู่ ก็หมายความว่าบุญเก่าบารมีเดิมของท่านนั้นได้ค่อยๆส่งผล และจะปรากฏขึ้นในชีวิตของท่านในอีกไม่นาน เพราะสัญญาณอันนี้บ่งบอกว่าคลื่นแห่งความร่ำรวย คลื่นแห่งเงินทอง คลื่นแห่งความสุขสบายนั้นกำลังจะเคลื่อนมาถึงชีวิตของท่าน และก่อนที่โชคลาภใหญ่จะเข้ามาในชีวิตของท่านนั้น แน่นอนโชคลาภเล็กๆน้อยๆต้องเกิดขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นแล้วท่านเริ่มเก็บเงินเก็บทองอยู่ เริ่มมีเงินในกระเป๋าซะก่อน ก็ขอให้ท่านยกมือสาธุ รับเอาโชค รับเอาชัย ให้เรียกทรัพย์เรียกเงินเข้ามาในชีวิตของท่านเพิ่มเติม เพราะว่าโชคใหญ่อานิสงส์แห่งเงินล้านจะปรากฏขึ้นในชีวิตของท่านในเร็วๆวัน สัญญาณข้อที่ห้าก็คือจะมีเทพเทวดาสิ่งดีๆลงมาในบ้านของท่านทุกวันศีลและทุกๆวันศีลวันพระนั้นจิตของท่านจะสัมผัสได้ถึงองค์เทพจะคืนพลังชนิดหนึ่งที่อยู่ในจิตของท่าน ถ้าท่านสัมผัสได้ว่ามีองค์เทพสิ่งลี้ลับนั้นอยู่รอบๆตัวของท่านแล้ว ก็ขอให้ท่านรีบยกมือสาธุรับเอาพร เพราะว่าท่านกำลังจะได้โชคใหญ่บุญเก่าอานิสงส์เดิมที่ท่านเคยสร้างสมมาแต่อดีตสร้างนั้นกำลังจะปรากฏขึ้นในชีวิตของท่าน และนี่คือห้าสัญญาณที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ถ้าท่านนิมิตเห็นสัญญาณใดสัญญาณหนึ่งต่อไปนี้แล้ว ก็ขอให้ท่านจงยกมือสาธุ รับเอาพร รับเอาโชค รับเอาชัย รับเอาโชคลาภก้อนใหญ่ที่จะเข้ามาสู่ตัวท่าน เมื่อท่านฟังคลิปนี้จนจบแล้ว ร่วมแสดงความคิดเห็นลงในใต้คอมเมนต์ เพื่อขอพรใหญ่ รับโชคลาภวาสนาให้เข้าสู่มาสู่เนื้อสู่กาย สู่มือทั้งสองของท่าน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญ สาธุ